เตี้ยๆนะ
เออ
อันดำๆนะ
เออนั่นตามหาเราอยู่พ่อจักเทีย
น้ำว่าอาบนะ เรามานี่ดูอยู่
ที่
ที่
เรามาเนี่ยผมสิเอิ้นเราเอา ข้าวเหนียวไก่ย่างให้เรากิน
เออ
เออ
ถ้ากินแล้วเราก็สิบอกเลข
เออ
อ่า
เท่านี้
เออแม่นแม่นเราสิบอกแค่สองตัวนั่น
แมนงวดก่อนเนี่ยเราเขียนให้เลย
ที่
ถ้านั่งเขียน ถ้าเขียน อย่าง ถ้าเขียน เป็นคือเลขสองกับบ่แมนเป็นคือเลขแปดกับบ่แมน
อ่า
เขาเอิ้นว่า
แต่ว่ามันลงท้ายด้วยหกเจ็ด
โอ
เซียนอมพระ
้
ฮะ
เซียนอมพระ
เนี่ย
เออ
ลงท้ายด้วยหกเจ็ด
เอาผมบ่รู้จักเล่าเนาะแต่ว่าเห็นเล่ามาหาผมดูอยู่
เออ เอองวดนี้เราเขียนตัวไหน
พอท่านได้เขียน
ที่อันนี้เด้
อ่ะอันนี้อันอันนี้หลวงพ่อเพชร
อืม
ที่อันนี้หลวงพ่อเพชรดิ
โอ
อาจารย์ งาน้เพชรลงนี่
เอา
เอาเอายังล่ะ
ไม่ยัง
โอ้คิดว่าสิคิดว่ามันสิเป็นเลขอันนี้สิดอก
เนี่ย
เป็นไหนมาแต่ไส โอ้ โอ้ ไปไหน ท่านได้แต่ไหนมา
อันอันนี้เลขได้มาจาก สมอง
โอ้
คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งสี่ซื่อ
อืม อ่า โอ้
อันนี้คือได้ตัวนี้
เอา
ตัวเดียวกันนี่
ๆเอา
อืม
วันที่เท่าไหร่
ที่หนึ่งตัว
หนึ่งกันยา
หนึ่งกยอนบ่
เลข นอกรอบพี่น้อง
โอ้
อืม คิดว่าคิดว่า
คิดว่าคิดว่าสิ
ต้องมีที่ไปที่มา
อัน อันตัวเลขตัวนี้มีที่ไปที่มามันบ่นี่
นี่
อันเลขเลขตัวนี้ผ้าผ้าพระเครื่องกัน
แนน
เออ
เลขตัวนี้มาจาก พระพุทธรูป
อ่า
ผ้าเครื่อง
ทองคำ
อ่า
อาเกิง
อืม
อันนี้เป็นเลข บ่ตัวนี้กับตัวนี้มันบ่แปด
อ่า
อืม
กับเก้ามันบ่
อืม
อันน่ะ
อืม
บัตรตัวนี้นี่
ตัวนี้เลข เลขในใจ
อืม
เลขในใจ
ครับ
อ่าเลขบอกบ่ได้ ได้เขียนให้ได้
ครับบ่ บ่ท่านบอก
เออ
บ่ท่านบอก
แต่ว่าเขียน
อะไร
โอ
แล้ว
เออ บอ้กแต่ว่าเขียนแล้ว
อ่า
ท่านบอกว่าเขียนละเอา
อ
เอานะ
ืม
เอาบอกให้ฟังในอัน
เอา ฮะ
อันเสี้ยนอมพระนั่นนะ
โอ้
เพิ่นมาดูแมันบ่
ผมถามเพิ่นว่า
นะ
พ่อใหญ่ เจ้า อยู่บ้านใด บ้านแดง
อืม
อืม โอ
บ้านแดง
้
เจ้าสิไปไสจัก
อืม
เจ้าสิไปไสซั่นนี่จัก
อืม
เจ้าก็มานั่งอยู่โต๊ะนั่งหมู่อยู่นี่
อืม
บัดนี้ ผมก็ลีตัวเล่ามันบ่
อ่า
ผมก็กินข้าวไป
อืม
แล้วก็เออว่าที่เขาก็บ่ปากนะเขาใส่หัว ก็เลย มามามา เอาข้าวเหนียวไก่ย่างให้กิน
อืม
กินบ่กินกินกัน
อืม
อืม
เอาให้เล่าแล้วก็ใส่ถุง มัดใส่จักรยานเล่าน่ะ
อื
นะ
ม
บาดนี้บาดที่ไปเล่าเลยว่า เอาเอามือมา
มา
มือมาแล้วจับมือผมมาแล้วก็เขียนใส่มือ เขียนใส่มือให้บ่ล่องงองง โอ้ยผู้ใดก็สิไปเห็นแล้วว่าเอามือเขียนมือมันบ่มีหยังกันบ่
เออ
อืม
มันได้ว่าเอาเอาสิ เอาปากกาเอาปากกากับสมุดให้เพิ่น
เออ เออ
อืม
เอาเอาเขียนให้แน่ อันโปรดภัยลูกหลานแน่ว่าสิ
อืม
แล้วก็เขียนให้
อืม
เป็นเลข แล้วเขียนให้ว่างวดเมื่อกี้นี่เนาะ
เออเออ
เฮ้ยเขียน
อืม
เลข เลขสองกับหลังสิ
อื
เออ
มันเป็นคือเลขแปดนี่แล้ว
ม
เออ
ก็
อืม
แล้วก็ หก เจ็ดสินะ
เออ
นี่เราเขียนที่
อืม โอ้
โอ้สามตัวเลยเลยแปดหกเจ็ดนะนะ
ให้นะ เออ นี่เราเขียนที่ให้
โอ
เออ้
บาทนี้ อัน บอกเขียนอีก แล้วนั่งขึ้นถึงโดนแล้วเขียนเป็นภาษาขอม
อ๋อ
เต็มหมดเลยแล้วก็มาสี่เลย
อืม
ผมอ่านว่าออกภาษาขอม
เออ
<laughs> ชักมันอีหยังมาเขียนภาษาขอมใส่นี่
อืม
เต็ม ก็จะไว้เบิ่ง
มีอยู่บ่
อืม
มี
เอาเบิ่งดู
เบิ่งได้
อืม
แต่แต่ว่าต้องหาโดนเติบได้ไหม
อ่ะ
จะอยู่หม่องใด
นำหาเราอยู่บ่พอ
อื
แล้วว่านี่รู้อยู่
ม
ประตูหา
เซียนอมพระ
อ่า
ฮะ
จำไปเด้อบัดนี้เซียนอมพระ
พี่
อืม
โอ้ยผมก็บ่ฮู้จักนะ
โอ้เพิ่นเขียนให้ตรงๆเลยเจ้
เออ
อืม
นำหาอยู่บ่พอจักเกียร์ข่อยพยายามขี่รถยังข้างๆข่อยเห็น
อืม แต่ว่า
ก้านข่อยจากนั่นรถ
บานนี้งวดนี้เพิ่นเขียนให้ไป
ฮะ ยัง
พี่
เวลาเราถีบจักรยานเราเสียจักจักจัก
แมน
โอ
แมน
เออ้เราเราสิบ่หมุนรอบเราสิจักจักจัก
อ่า
แมน
เป็นซั่นเออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ่า เอาพี่น้อง
ผู้น้อยๆเตี้ยๆดำๆน้ำบ่อาบ
เออ เออ
อืม
กระเป๋าก็บ่ซัก
เออ
เอาพี่น้องเนาะ
คนก็บ่อาบรถก็บ่อาบ
สำหรับตัวนี้
ไว้
เป็นปริศนา
เออ
ฮะเอาจับไปจังได
โอ้โห
อันนี้บ่แม่นว่าเซียนอมพระเขียนให้เด้อพี่น้อง
เทียนอมฮ้อน
เอ่อเซียนเพชรเขียนให้
เทียนอมเลข
พี่น้อง
อมเลข
อ้าวตัวนี้บ่เปิดเผย
เออ
แต่ว่าให้พิจารณาเบิ่ง
เออ
เอาท่านขอมาเราก็จัดให้
อ่า อ่าเลขรุดพี่น้องเลขรุด
เลขลุ้น
โอ้
มาอืม
อ่ารุดมากครับผมสำหรับอ่าพ่อเพชรเนาะ
แล้วฝ้าปล่อยน้ำเสียน
ที่ โอ้มันสิหายากก็เลยบ่อยากขั้นอยาก
หายาก นี่หายากจะพาไป
โอ้เอาตัววงกลมน่ะ
ให้เบิ้งซื่อๆได้ให้เบิ้งซื่อๆครับ
ที่ ให้ดูต่างหน้า
ให้ดูก่อน
โอ
แต่ปล่อยมันสุด้ท้ายดิ
ฮะ
ไปมือถือได้
โอ้เอาพี่น้องเนาะเลขปัก
เอา โอเคเนาะ
ครับผม
เบิ้งหลายมันสิเบิด
อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่แหละคืออ่า เลข มักส่วนตัวว่าสันเรียบว่ายังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนว่าสันพี่น้อง
เฮียบัดนี้
เออเนาะ
เฮียบัดนี้
ยังมาเปิดเผยได้พี่น้องเด้อ
หมูกับไก่ย่าง
เนาะกับที่เนี่ยกับเจ็ดห้า มาแปดห้านะพี่น้องเด้อฝากตอน เอฟ ซี เนาะเลขพ่อเพชรเนาะชอบส่วนตัว เนาะ
แล้วกลับบ้านคนละตัวเด้อ
อ่า ยิ่ง กับชาวบาอย่าเพิ่งเปิดเผยที่ไหนเพราะว่า ญาติมันอ่านก่อนพี่น้อง เนาะ อ่ะพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะให้เป็นแนวทางเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดครับผมเนาะ ขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ตัวเลขพ่อเพชรเนาะแปดสองเก้าสอง เจ็ดห้าแปดห้าครับเนาะเลขหลุดมา เนาะ อ่าพิจารณาเบิ่งเอาเนาะเพิ่นก็อาจจะมีที่ไปที่มาอยู่ เด้อพี่น้อง อ่าตามนั้นครับผมขอให้ โชคหมัน เนาะใครที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างนะพี่น้องเนาะตัวเลขของเพิ่นที่ลงช่องกะ ไปเบิ่งเอาแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะย้ำอีกครั้งก็คือแปดสองเก้าสอง อ่าเจ็ดห้าแปดห้า นะพี่น้องนะ เอาสกๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุทุกคนครับผมเนาะสำหรับพ่อเพชร เด้อใครที่ติดตามขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง อ่าทุกๆท่านทุกๆคน เนาะ ติดตามไว้ครับผมกดติดตามไว้ทีมงานมหาเฮง เนาะ ขอให้โชคดีสุขุทุกคนครับผม สวัสดีครับ อ่ะตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง เนาะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง พ่อเพชรชอบอ่าก็คือว่าฝันน่ะนั่นแหละฝันว่า อ่าเขาเจ้าเอาพระพุทธรูปมาให้ เนาะพระพุทธรูปทองคำมาให้แล้วเพิ่นก็เอาอุ้มมาให้แล้วก็มาแบ่งเอามีดปาดผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งนะพี่น้องเด้อพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ไปผ่าครึ่งเนาะ ก็ ให้เพิ่นครึ่งนึง เพิ่นเอาไว้ครึ่งนึง เนาะ อ่า นั่นแหละที่ไปที่มาของ แปดสองเก้าสอง เนาะเพิ่นวงกลมก็คือแปดสองแล้วก็ แปดห้าครับ เนาะเอาสั้นแล้วครับผมเนาะ ขอให้ มันมาน้ำกันครับผมใครที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างส้มตำอุดรเนาะอันนี้คืออยู่ลานเพิ่น บรรยากาศอยู่ลานเพิ่นอ่ะก็มีเวลาที่ ซุ่มนั่ง อ่าต้อนรับ ทุกวันเปิดทุกวันครับผม เนาะใครอยากมาก็เดินทางมาได้บ้านย่างซ่องเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ้านย่างซ่องมาอุดหนุนเพิ่น เนาะก็มี เอฟ ซี เข้ามาหลายรอกบ้านย่างซ่อง เนาะพ่อเพชรไก่ย่างส้มตำอุดรเนาะ อ่าเน้นย้ำแปดสองแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเลขหลุดมาครับผมสวัสดีครับ